สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในช่อง Archita Lifestyle นะคะกลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะสำหรับ เจ็ด วัน เจ็ด ลุค เจ็ด สไตล์เลยนะคะซึ่งบอกเลยว่า อี พี นี้เนี่ยชีถ่ายทำประมาณ สามสี่ เดือนได้เลยนะคะด้วยส่วนตัวชีเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อเชิ้ตมากแล้วก็มีเสื้อเชิ้ตสีขาวเยอะมากมันไม่ได้เหมือนเดิมแบรนด์เดิม detail แบบเดิมงั้นมันจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยแต่งตัวยังไงให้มันดูมีความแตกต่างได้ในแต่ละวันนะคะก็ไปดูเลยค่ะว่า เจ็ด ลุคนี้นะคะชีจะ create ยังไงบ้างค่ะ ลุคนี้เนี่ยก็จะมีความเรียบมากๆเลยนะคะ makeup ก็คือจะมีความเบามากจะมีความธรรมดามากไม่ได้มีอะไรโดดเด่นค่ะแต่ว่าแฝงสีน้ำตาลและสีเหลืองเข้าไปในตัวนะคะด้วยความที่เสื้อของชีเนี่ยมันจะมี detail ตรงที่ว่าพับแขนมันก็จะมีลายนะเป็นลวดลายแบบลายสก๊อตอย่างนี้ลายที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์อยู่แล้วคือเวลาที่เราพับแขนเนี่ยมันก็จะดูมี detail มากขึ้นแล้วก็ดูน่ารักมากขึ้นส่วนตัวเนี่ยชีชอบแบรนด์ Burberry มากเลยคือเอาจริงๆตอนเด็กอะชีไม่ชอบลายสก๊อตของ Burberry เลยแต่พอโตขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยก็เลยรู้สึกแปลกใจเหมือนกันที่ระหว่างปีสองปีอย่างเงี้ยก็คือรู้สึกชอบกับแบรนด์นี้มากๆเลยนะคะ detail น่ารักชีมีหลากหลายสีมากแบบมีสีขาวสีครีมสีน้ำเงินชีก็เลย mix and match กับเป็นกางเกงสีเหลืองคือมันเป็นเอวสูงแล้วก็พับเอวออกมามันจะมีความแบบดู detail เล็กๆคือไม่จำเป็นต้องใส่เข็มขัดทำให้เราง่ายที่จะแต่งตัวแล้วก็ง่ายที่จะหยิบมา mix and match เลยนะคะเรียบๆหน่อยแต่ชีว่ามันแฝงด้วยโทนสีที่มันเอามาตัดคู่กับสีขาวแล้วสวยเลยคือเป็นขาวเหลืองขาวน้ำตาลแบบนี้แล้วก็เป็นโทนสีที่ยังดูเรียบร้อยอยู่ด้วยนะคะก็ชีชอบ makeup มาก makeup จะมีความแบบ ฉ่ำๆ นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยจะมีความเป็นแบบดูงามอย่างไทยนิดนึงนะคะเพราะว่าชีใส่เป็นเสื้อเชิ้ตแบบประยุกต์นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะมีทรงคล้ายๆกับชุดไทยในสมัยก่อนเลยนะคะก็คือเป็นไหล่ทรงตุ๊กตานะคะแล้วก็ตรงคอเนี่ยมันจะเหมือนชุดในยุคก่อนเลยนะคะซึ่งชีชอบมากชุดนี้มันมีความเป็นแบบคือใส่มามันทำให้เราดูเรียบร้อยขึ้นได้แล้วก็ดูมีความเป็นไทยมากๆซึ่งมันเข้ากับสีผมแล้วก็การดัดผมของชีในวันนี้ที่ค่อนข้างจะแบบว่าดูเรียบร้อยหน่อยๆนะคะแต่ว่าชีอะไม่อยากให้ลุคมันดูแบบว่าโบราณซะทีเดียวนะคะชีก็เลยเลือกใส่กับกางเกงยีนขาม้าซึ่งตัวนี้จะเป็นกางเกงยีนที่แบบทรงมันจะมีความแตกต่างจากกางเกงยีนทั่วไปในสมัยนี้นะคะเพราะมันจะเป็นขาบานแล้วก็ก็ตรงต้นขาเนี่ยมันจะค่อนข้างรีบเลยนะคะซึ่งชีแอบรู้สึกว่าทรงนี้เนี่ยมันเหมือนเหมือนแบบยุค สองพัน ยุค หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หรือว่ายุค สองพัน ราวๆนี้นะคะชีไปที่จตุจักรนะคะแล้วก็ไปซื้อมาเป็นของมือสองนะคะแล้วก็ไซส์ได้พอดีเป๊ะทุกอย่างแล้วชีรู้สึกว่ากางเกงตัวนี้ชีใส่แล้วคือหุ่นดีมากทุกคนด้วยความที่ชีว่ามันมันเข้ารูปตรงขาแล้วพองตรงปลายอ่ะมันทำให้หุ่นของเรามันดูแบบเป็นกระดิ่งดูเป็นทรงสวยมากขึ้นนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยในส่วนของกระเป๋าแล้วก็รองเท้าเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินเลยนะคะซึ่งกระเป๋าชีก็จะใช้เป็น Chanel สีน้ำเงินนะคะเป็นลูกรักของชีในตอนนี้เลยนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากดูการเปิดกูกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยก็สามารถดูได้ในช่องอาชิตาสเตชันนะเดี๋ยวชีจะแปะลิงก์ไว้ให้เลยนะคะแล้วก็รองเท้าเนี่ยมันจะส้นสูงขึ้นมานิดนึงด้วยความที่กางเกงตัวเนี้ยถ้าเกิดใส่กับรองเท้าพวกรองเท้าผ้าใบหรือว่ารองเท้าส้นตึกอ่ะมันจะดูแบบ ดูมันจะดูเชยไปนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบเอามา mix and match อย่างเงี้ยแบบให้มันดูมีความแฟชั่นผสมย้อนยุคอะมันก็จะทำให้ลุคของเรามันดูมีเสน่ห์มากขึ้น แล้วก็แตกต่างจากลุคอื่นๆ แล้วก็ลุคที่เราแบบคุ้นชินในปัจจุบันด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว เจ็ดวัน เจ็ดลุคในภาคนี้จะเห็นเลยว่าแต่ละลุคอะแตกต่างกันมาก ถึงแม้จะเป็นเสื้อเชิ้ตกางเกงขายาว แต่ว่าชี create ค่อนข้างแตกต่างกันจะได้แบบไม่เบื่อกันจนเกินไปนะคะ ซึ่งชีมองว่าจริงๆแล้วคนที่ชอบเสื้อเชิ้ตแบบชีอะคือแบบเราสามารถเลือกเสื้อเชิ้ตหลากหลายแบบมาใส่ได้หลากหลายลุคไม่ใช่ว่าเสื้อแบบเดียวลุคมันก็จะเหมือนเหมือนกัน ซึ่งแบบไม่จริงเลยนะคะมันอยู่ที่เมคอัพอยู่ที่ผม แล้วก็อยู่ที่กางเกงที่เราเลือกใส่กระเป๋ารองเท้าก็มีส่วนด้วยนะคะ แล้วก็มาต่อกันในลุคที่สองเลยนะคะสำหรับการใส่เสื้อเชิ้ตค่ะ ซึ่งวันนี้ชีก็จะเลือกใส่เป็นเสื้อเชิ้ตแขนกุดแบบนี้เลยนะคะเอาจริงๆเราสามารถใส่ได้ในวันสบายๆที่แบบเราอยู่บ้านหรือว่าออกไปไหนนอกบ้านแป๊บเดียวแล้วก็เหมาะกับอากาศบ้านเราแบบนี้ด้วยที่ค่อนข้างจะร้อนเลยนะคะซึ่งชีก็ match กับกางเกงยีนแต่ว่ากางเกงยีนตัวนี้เนี่ยจะมีความเป็นแบบ boy size คือใหญ่ๆนิดนึงเนื่องจากว่าเสื้อข้างบนเรามันไม่ได้เป็นตัวใหญ่ที่มันดูใหญ่ไปหมดอะไรเงี้ยค่ะก็จะเน้นเป็นข้างบนเล็กข้างล่างใหญ่อะไรเงี้ยมันก็เลยจะโอเคเนาะชีเนี่ยเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อเชิ้ตมากแต่ว่าใส่ทุกวันมันก็เบื่อต้องเปลี่ยนเป็นใส่แขนกุดแขนสั้นบ้างเพื่อให้มันดูแบบมีสีสันมากขึ้นหรือว่าดูไม่เบื่อจนเกินไปจะได้มีหลากหลายสไตล์มากขึ้นนะคะผู้หญิงเราอ่ะมันไม่ได้เหมือนผู้ชายที่สามารถใส่เสื้อยืดสีดำได้ทุกวันแต่ผู้หญิงเราอ่ะอาจจะชอบใส่เสื้อสีขาวแต่เสื้อสีขาวเนี่ยจะต้องเป็นเสื้อสีขาวที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆเช่นเป็นเสื้อเชิ้ตเป็นเสื้อยืดเป็นสายเดี่ยวอะไรเงี้ยค่ะซึ่งชีก็เป็นหนึ่งคนแบบนั้นเลยที่ค่อนข้างจะชอบใส่เสื้อสีขาวแต่ว่าจะชอบเปลี่ยนรูปแบบไปมากกว่าเนาะส่วนการแต่งหน้าในวันนี้ก็จะเป็นโทนที่แบบว่าค่อนข้าง match กับลุคในวันนี้ก็คือมีความ clean clean หน่อยจะเป็นสีออกแบบพื้นๆไม่ได้โดดเด่นอะไรนะคะแล้วก็ปล่อยผมสบายๆแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่ต่างหูขึ้นมานิดนึงให้มันดูแบบไม่โล่งจนเกินไปนะคะ แล้วก็มาเจอกับชิ้นในลุคที่ห้าเลยนะคะลุควันนี้เนี่ยก็จะมีความสบายๆนิดนึงนะคะชีก็ใส่เป็นเสื้อกล้ามข้างในนะคะก็จะเป็นเสื้อกล้ามสีขาวเลยใส่คู่กับเสื้อเชิ้ตยาวๆสีขาวเหมือนกันนะคะก็ใส่คลุมแบบนี้คือบางช่วงที่เราแบบจะไม่มั่นใจในช่วงแบบสะโพกของเราใหญ่ไปหรือเปล่าช่วงนี้อะไรเงี้ยสามารถใส่เสื้อเชิ้ตแบบนี้นะคะคลุมได้มันก็จะไม่ค่อยเห็นสรีระทางช่วงล่างเท่าไหร่นะคะแล้วก็ด้านในเนี่ยชีใส่เป็นกางเกงยีนนะคะซึ่งกางเกงยีนตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นกางเกงยีนที่แบบสีมันจะไม่เข้มไม่อ่อนจนเกินไปซึ่งเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่รู้ว่าเราชอบยีนสีเข้มหรือยีนสีอ่อนคือบางคนอาจจะรู้สึกว่าใส่สีอ่อนแล้วไม่มั่นใจจะทำให้ขาใหญ่หรือเปล่าก็สามารถเลือกสีที่มันเป็นโทนกลางๆแบบนี้ได้นะคะคือมันก็จะไม่อ่อนเกินเกินไปแล้วก็ไม่เข้มจนเกินไปเพราะว่าอย่างตัวชีเองชีก็รู้สึกว่าชีเป็นคนใส่ยีนสีเข้มมากไม่ค่อยเข้าก็เลยจะเลือกสีอ่อนมากกว่าแต่ถ้าเกิดอ่อนเกินเนี่ยบางทีก็จะไม่มีความมั่นใจเพราะมันก็จะดูแบบบวมๆนิดนึงนะคะชีว่าเดี๋ยวนี้ที่ทำงานเขาจะไม่ได้ซีเรียสมากเรื่องแบบต้องใส่ส้นสูงต้องใส่คัทชูแต่ว่าก็แล้วแต่ที่ทำงานด้วยนะคะแต่ว่าความคล่องตัวความสบายตัวอาจจะแบบเลือกใส่เป็น sneaker คู่หนึ่งสบายๆแบบสีขาวสีเรียบๆสีพื้นๆที่มันดูแบบไม่ได้มีสีฉูดฉาดจนเกินไปส่วนวันนี้การแต่งหน้าก็จะแน่นขึ้นมานิดนึงเพราะว่าแต่งเป็นโทนแบบที่ชีแต่ง everyday look ในช่วงนี้เลยแต่เป็น everyday look ที่ออกไปข้างนอกแบบจะเจอผู้คนนะคะซึ่งชีก็มีการแบบติดขนตาเล็กน้อยนะคะแต่งตานิดหน่อยนะคะแล้วก็เขียนคิ้วเป๊ะๆแบบนี้เลยนะส่วนผมเนี่ยชีก็ดัดเป็นลอนคล้ายๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็มาเจอกันในลุคถัดมาเลยนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมีความเรียบร้อยมากๆเลยนะคะ ความเป็นแบบสาวออฟฟิศแบบเวอร์ชันเรียบร้อยเลยนะคะชีก็ใส่เป็นชุดผ้าฝ้ายทั้งหมดเลยทั้งเป็นเสื้อเชิ้ตแล้วก็กางเกงนะคะจะบอกว่าเสื้อเชิ้ตตัวนี้เนี่ยเป็นเสื้อเชิ้ตตัวโปรดของชีเลยเพราะว่าคือมันเป็นแขนแบบพุ่มๆแล้วชีรู้สึกว่ามันสามารถใส่ได้หลากหลายงาน คือใส่ไปงานเรียบร้อยก็ได้ ใส่ไปงานอีเวนต์แบบจริงจังก็ได้ หรือว่าใส่ไปทำงานก็ได้ใส่ไปทะเลยังได้เลยนะคะ ก็เลยค่อนข้างชอบแล้วก็ใส่สบายด้วยค่ะ ซึ่งมันก็จะมี detail ตรงที่ว่าแขนมันก็จะเป็นพองๆนะคะ แล้วก็ชีเลือกใส่กับกางเกงผ้าฝ้ายเหมือนกันแต่ว่ากางเกงตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นกางเกงทรงเอวสูง ซึ่งดูเรียบร้อยจะเป็นสีโทนแบบครีมครีมแบบนี้นะคะ ซึ่งชีอยากให้ลุคนี้เนี่ยมันเป็นโทนที่ดูแบบเป็นสาวหวานเวอร์ชันเรียบร้อย แต่ว่าไม่อยากจะใส่เป็นเดรสหรือว่ากระโปรงนะคะ ก็เลยเลือกใส่เป็นเสื้อเชิ้ตกับขายาวแบบนี้ แต่ว่าก็ทำให้ลุคของเราดูหวานได้นะคะด้วยการเลือกโทนสีนะคะ แล้วก็เลือกชนิดของผ้าบวกกับ detail นิดหน่อยอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราดูหวานขึ้นได้เลยนะคะ เป็นลุคการแต่งหน้าแบบเบามากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นลุคแบบผิวๆนิดนึงเนาะจะเน้นไปที่คิ้วกับสีปากเลยนะคะ ส่วนผมก็จะเป็นผมปล่อยแบบนี้แล้วชีก็มัดครึ่งหัวแล้วก็ด้านข้างเนี่ยชีก็ใส่เป็นโบเอานะคะ ก็ให้มันดูมีความหวานแล้วก็เข้ากับโทนสีเสื้อของเราทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงที่มันเป็นโทนสีแบบครีมครีมขาวๆน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะคะ ใช้กับกระเป๋าสีครีมเลยค่ะ นะคะลุคนี้เนี่ยจะไม่ได้มีแค่ความหวานอย่างเดียวแต่ยังปนความแซ่บด้วยนิดนึงนะคะด้วยความที่ชิ้นเนี่ย makeup แบบเป็นโทนสีน้ำตาลทองทองแบบนี้ให้มันยังมีความเปรี้ยวแซ่บแล้วก็น่ามองมากขึ้นด้วยความที่วันนี้นะคะลุคของชีทั้งหมดเนี่ยจะเป็นโทนสีขาวหมดเลย ซึ่งแน่นอนว่าโทนสีขาวเนี่ยก็จะดูค่อนข้างเรียบร้อยอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะดูแบบว่ามีความจืดๆนิดนึงชีก็เลยปนสีเข้าไปนะด้วยการแต่งหน้าให้ลุคของเราเนี่ยดูไม่ซีดจนเกินไปนะคะ ซึ่งชีก็แต่งเป็นโทนสีน้ำตาลบ่มๆแบบนี้เลยนะคะกับการปัดแก้มสีส้มๆซึ่งจริงๆแล้วลุคนี้เนี่ยชีจะไม่ค่อยได้แต่งมากสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าชีจะชอบแต่งเป็นโทนสีชมพูมากกว่าแต่ลุคนี้เนี่ยแต่งออกมาแล้วก็จะดูมีภูมิฐานมากขึ้น แล้วก็ดูโตมากขึ้นเหมาะสำหรับวันที่เราจะต้องคุยกับลูกค้าหรือวันที่มีประชุมนะคะก็จะได้ดูน่ามองมากขึ้นเนาะสำหรับลุคนี้นะคะ แล้วก็เสื้อของชีเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามันเหมือนจะเรียบร้อยเพราะว่าติดกระดุมคอบนนะคะแต่ว่าปนความเซ็กซี่เล็กๆนะคะด้วยการที่ข้างในเนี่ยชีใส่เป็นเสื้อเกาะอก ซึ่งเสื้อตัวนี้มันจะเป็นชุดลูกไม้ แต่ว่าแทรกความเซ็กซี่ด้วยการใส่เป็นเกาะอกลูกไม้เหมือนกันนะคะคือข้างหลังเนี่ยไม่ได้เป็นตะขอเกี่ยวนะเป็นแบบแผงยาวๆเลย ซึ่งชีว่าแบบเออมันก็ดูเซ็กซี่ไปอีกแบบนึงแล้วก็งานไหนที่มันเป็นทางการมากๆชีก็ไม่แนะนำให้ใส่ชุดแบบนี้นะคะเพราะว่ามันยังมีความวอบวอบแวมแวมจนเกินไป แต่ว่าถ้าเกิดเป็นงานที่แบบเป็นงานในออฟฟิศเรา แล้วก็นายของเราค่อนข้างมีความวัยรุ่นชีว่าก็สามารถแต่งแบบนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ส่วนกางเกงเนี่ยก็จะใส่เป็นกางเกงขายาวพลิ้วๆสีขาวเลยนะคะซึ่งลุคนี้ก็จะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยเอาจริงแล้วชีชอบลุคนี้นะเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีความแบบพลิ้วๆหวานๆแต่ก็ยังมีความเปรี้ยวแซ่บเล็กๆด้วย detail ของเสื้อแล้วก็หน้าของเราที่แบบวันนี้ก็คือปังใจสุดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะจะมีความหวานกว่าทุกลุคเลยนะคะเพราะวันนี้เนี่ยเลือกใส่เป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวแต่ว่ามีระบายเป็นลูกไม้หน่อยๆนะคะก็คือตรงคอปกนะคะแล้วก็เออตรงแขนเสื้อนะคะที่เป็นตัวโปรดของชีเลยคือชีชอบมากนะคะเพราะว่าผ้ามันแบบเบาสบายดีแล้วชีรู้สึกว่า detail มันทำให้เราที่ดูเป็นสาวห้าวดูเป็นสาวหวานขึ้นได้เลยนะคะซึ่งกระโปรงตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นของสไตล์นันดาเลยนะคะก็จะเป็นกระโปรงยาวสีเนื้อนะคะซึ่งกระเป๋าทางเลือกอีกหนึ่งอย่างเลยที่อยากจะแนะนำก็จะเป็นถุงผ้าแบบนี้นะคะเพราะว่าจุของได้เยอะแล้วก็รักโลกด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาที่เราไปซื้อของตามแบบพวกร้านค้าต่างๆเซเว่นอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ให้ถุงพลาสติกแล้วซึ่งชีมองว่ามันมันเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์มากสำหรับกระเป๋าใหญ่ๆในยุคปัจจุบันแบบนี้ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ เจ็ดวัน เจ็ดลุคเจ็ดสไตล์นะคะสำหรับเสื้อเชิ้ตและกางเกงขายาวนะคะแต่ว่าจะมีหลุดมาลุคนึงที่ชีใส่เป็นกระโปรงยาวแทนนะคะก็แล้วเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย